เฮ้ยแซ่บเลย
อืม
สดมาสด
อืมความนี้อยู่
อันนี้ลูกพี่ไพวันครับผมแกงส้ม
อ๋อครับ
ผักก็มีสะเดาพี่น้องนะสะเดาสะระแหน่ ผักกาดหอมพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม มื้อวันหยุดมื้อนี้ก็เลยแบบ รีแลกซ์จักหน่อยพี่น้องสบายๆนะครับผม มาครับผม โอ้พี่น้อง จัง มาเลยพี่น้องเด้อ
สะเดาตัวนี้บ่มัน สะเดาตัวนี้บ่มัน
โอ้ยมันก็บ่สดเนาะ จะได้แซ่บพี่น้อง มาลอง ผมสิ โอ้จะกินอะไรดีพี่น้อง ก้อยเหนียวพี่น้อง
ก่อนเนาะ
โอ้
ลาบหัว ต้องกินกับหยัง เริ่มมือเริ่ม
<laughs>
ตัวความข้างบนเนาะ
ตัวกล่อมเด้อในถุงต้องซอยทำ
บ่ได้อรรถรสละ
ยัง
มันคือตัวความทุกอย่าง
นั่นบ่ โอ้สมยังสมอยากกินอยากกินตับมันเลย เอาลองมาตับงัวบ้านนี้ โอ้หลายครับพี่น้องซื้อถึกๆนะครับผม3 บาทพี่น้องได้บักหลายเนี่ยซื้อ3 บาทบ่ต้องซื้อหลายกินบ่หมดนะครับ
พี่จวนบ่ขายให้ติ
อยู่บ้านเฮาเขาบ่ขายให้เด้ <laughs> เจ้าก็ไปหลายแล้วนะครับผม
กินแล้วก๋วยเตี๋ยว แซ่บอยู่ลาบหัว
ครับครับ ขมบ่ เนี่ย
แห้ง
ขมแห้ง เอาว่าพอดีเลย มาซิมันหนึ่ง มันก็แซ่บอยู่ เอาว่าพอดี ที่มึงลาบขัวเจ้ากัน
ขมแห้งหมด
สะเดาเนาะ ครับ ครับ หืม อิ่มละ อิ่มแล้วเหรอ
โอ้ย ตับมันเป็นจานแล้ว
บ่ กลัวลงไปอิ่มแล้วนะ ตอนจะมาฮอดตับมันเป็นจานได้แล้วนะ มาพี่น้อง ผมเลิกงานมา 2 ทุ่มกว่าเนาะ ครับผม
ซื้อตับมาซอยจุกัน
บ่
5 บาท
สภาพมันอิ่มเหรอ มันตอกตับ
ขาหมูแล้ว พอดีไปบ้านผมมา ไปว่าเรามากินไฟ ได้กันนี่
ครับ เพิ่นตอกซอยจุก่อนผมละ เพิ่นเลยอิ่มก่อน เอามาครับผม นั่งเขาเดี๋ยวนะน้อง แล้วเพิ่นก็ซื้อตับมาจุ เพิ่นอิ่มตับก่อนแล้วน้อง ก็เลยอิ่มไว้พี่น้อง นะครับผม เข้ากันพี่น้อง คือเรามาที่บ้านพี่น้อง เขาเป็นบังคับหุง บังคับนึ่ง เช็ดมือ ครับ แกงส้มมันเน้นทอด แกงส้มมะละกอ จำคนเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลง สิเป็นไข้ โอ้ ห้องเป็น หนาว วืบวืบวับวับ
ห้องเป็นหวัดบ่ต้อง
ขี้มูกเริ่ม บ่ขี้มูกเราก็เอิ้นว่าสืบขี้ดัง
เนี่ย
ฟิตฟิตฟัด เรื่องของแดง
ครับเนาะ
แอร์ก็ช่วงหนาวมันติดกับฮ้อน เรานี่ เราไปเราเจ็บ
โอ้ แต่กินตับอยู่ดูไบมาก มีตับเนี่ยแซ่บ
หนาวฮ้อนๆ นอนตื่นสวยๆ กันนะ มื้ออื่นมันสิสวยคือจังว่าบ่ มื้อนี้ตื่นสวย
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวกินมื้อ
เส้นก็มี เส้นเล็ก ตู้ กระเทียมเจียวก็มี
เทียมเจียวสำเร็จ
เออ มันมีแบบเป็นผงกับแบบเป็นน้ำ ข้อยซื้อแบบเป็นน้ำมันมาแบบน้ำนะ ข้อยเคยซื้อมากินแล้วแบบเป็นผงมันบ่หอม มันบ่สดให้มัน มันเป็นกากซื่อๆ อันนี้เป็นน้ำมัน ซื้อมาแล้ว กระเทียมเจียวก็มี ถั่วดินก็มี เดี๋ยวจะไปคั่ว ในตู้เส้นก็มี ข้อยมีเส้นเล็ก เนี่ยเส้นเล็ก เส้นเล็ก
เออ คักน่ะ
ก็ผมก็ดูอยู่ไปซื้อแล้ว เนี่ยเอาที่น้ำซุปมันตัว โอ้ ขอนอนก่อนเนาะ คือยังสิเป็นไข้อยู่เนาะ บ่มาง่ายดอก แต่หมู่เพิ่นมา อยู่หั่นล่ะ โอ้ย น้องกัดลองซองลองซองล่ะ
ก็แจ้งเขารู้แล้ว
คุ้มกินเงินสวัสดิ์หั่นล่ะ สวัสดิ์ว่าอยู่ เขาสิอยู่ที่นั่นล่ะ สูง บ่ไปเฮ็ดงานของมือเทียบอยู่ ที่สบาย
นั่งไปไหนอยู่
หลวงเราบ่ใช่ปัญหาเราดอก โอ้ย ขี่รถทัวร์ไปเลย ขี่กากก็บริษัท งานแบบนี้ มันถอดเสื้อออก วิ่งได้กินดากบ่มีเนาะ
ปลาท่านกระจอย
โอ้ย กระจอยของเรานี่
บ่จ่อยก็เข้าหลาย
สุกี้ได้ไปเอาบุหรี่บ่
หืม
สุกี้ได้ไปเอาบุหรี่บ่ ว่าเทียบๆ อยู่
มันดีใจ เดี๋ยวโอเมอร์ 2 ชั่วโมง เขาฟรีมา
คือว่าบ่ได้เงิน
เขาไปบอก เขาว่าโซกี้จักสิตรวจน้ำตาลผ่านบ่ผ่านวะ
มีการตรวจโรคอีกบ่
ตรวจฮอดไข่หำ ตรวจ
ฮะ
ตรวจไข่หำ เอ็กซเรย์ยังเมื่อยังงาน
งานน่ะ
งานหลวง
โอ้ย มันสิผ่านเลย
งานเลิกใต้ดิน
มันสิตรวจผ่าน หลายอยู่ รอดนะแต่ละคน เห็นเขาก็กินเหมือนกัน บ่นี่ เพื่อที่เป็นโรคอย่างนี้
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องราว
ไปขัวมึงอะ ผมมึงแรก
โอ้ เททิ้งรถเลย มันขัวครับ
แม่นเหรอ
ล้างทิ้งรถ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ เอาไว้ก็บ่กินอีก นี่เททิ้งคือเก่าอะ โอ้ สิ 3 ทุ่มแล้วเว้ย โอ้ ที่มามันก็ขาวเลย นี่มันเน่า
เหมือนครับ